บริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กจำกัด ผู้สืบตำนาน ราชันแห่งสมุนไพร โสมเกาหลีตังกุยจับ จากต้นตำรับ ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับ ได้ดำเนินธุรกิจเครือข่าย ภายใต้แผนการตลาดที่ยุติธรรม ได้ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับผู้คนจำนวนมาก ตั้งแต่ชนชั้นรากหญ้าสู่มหานครใหญ่ พร้อมได้แบ่งปันรายได้สู่สังคม ในด้านสุขภาพ การศึกษา และโอกาสในการดำเนินชีวิต ในนาม มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ที่ยืนเคียงคู่กับผู้ยากไร้ตลอดมาและตลอดไป
ผมมีความยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะช่วยเหลือสังคม
บริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กจำกัด เกิดขึ้นภายใต้แนวความคิด อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีทั่วกัน โดยผู้สร้างตำนาน ราชันแห่งสมุนไพร ภายใต้ชื่อ โสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน และเป็นที่ยอมรับจากคนไทยมากกว่า 50 ปี โดยท่านประธานเจริญสุขกิจอิทธิ เภสัชกรยาแผนโบราณ ผู้ค้นพบและปรุงสูตรต้นตำรับยาแผนโบราณ ที่วันนี้คือการแพทย์แผนไทยสู่การแพทย์ทางเลือก บริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กจำกัด บริหารงานโดยกรรมการผู้จัดการพิสารกิจอิทธิ ผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรมนำธุรกิจ และเป็นผู้ให้โอกาสดีๆ ตามแนวทางหลักของบริษัทที่ได้ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แผนการตลาดที่เป็นธรรม นับว่าเป็นบริษัทเครือข่ายที่มีศักยภาพสูงมั่นคง ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบเองนำมาแปรรูปเอง ด้วยโรงงานผลิตที่ทันสมัย และให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนการผลิต ผ่านมาตรฐานการรับรอง GMP ที่ทั่วโลกให้ความเชื่อมั่นในมาตรฐานการผลิต บริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กจำกัด พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์มาตรฐานหลากหลายกลุ่ม ดังนี้ กลุ่มยาสมุนไพร ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับ เปี่ยมด้วยสรรพคุณจากต้นตำรับที่ยาวนาน พอลีน่าเคดี เครื่องดื่มสมุนไพรให้สุขภาพองค์รวมเพื่อสุขภาพล้วนๆยาน้ำสกัดโสมผสมเขากวางอ่อนพานาเดีย และ ผลิตภัณฑ์ยาอื่นๆจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มุ่งเน้นพัฒนาตัวยาและคุณภาพเพื่อสุขภาพของคนไทยเป็นที่ตั้ง กลุ่มเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามพอลีน่าแคนาดาเครื่องดื่ม กลุ่มใช้ในชีวิตประจำวัน และยังเล็งเห็นความสำคัญของอาชีพพี่น้องเกษตรกร ด้วยกลุ่มสินค้าเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน บริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กจำกัด มีที่ตั้งสำนักงานใหญ่บนถนนลาดพร้าวใกล้สำนักงานเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร พร้อมบริการสมาชิกที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยทีมงานที่ให้บริการสมาชิกทุกท่านอย่างมืออาชีพ การคิดบวกเป็นเสมือนพลังที่ให้โอกาสดีๆกับตัวเอง และยังให้กำลังใจกับทุกท่านที่ก้าวเข้าสู่ธุรกิจพอลีน่าได้มีความมั่นใจในความมั่นคงของเรา เพราะพอลีน่าเน็ตเวิร์กเราเป็นมากกว่าธุรกิจ บริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กจำกัด พร้อมสนับสนุนให้ทุกท่าน ได้รับโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ภายใต้แผนการตลาดที่ยุติธรรม ด้วยทีมงานมืออาชีพ ยึดมั่นในจรรยาบรรณทางธุรกิจ พร้อมด้วยข้อมูลการทำธุรกิจที่ครบองค์ประกอบของธุรกิจเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้สมาชิกได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของธุรกิจพอลีน่า ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงสืบไป และจากวันนี้ไป นี่คือ พอลีน่าเน็ตเวิร์กบริษัทเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปัจจุบัน พร้อมมอบโอกาสดีๆ ทั้งทางด้านสุขภาพ อาชีพ ความสำเร็จ ความสุขให้กับทุกท่าน พอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย